สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพามาดูมังคุดนะครับซึ่งช่วงนี้มังคุดจันทบุรีกำลังเริ่มออกลูกแล้วนะครับอันนี้คือลักษณะของต้นมังคุดนะครับ ในสวนแห่งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลตะปอนนะครับก็สวน เป็นสวนขนาดใหญ่ นะครับก็มีมังคุดอายุประมาณสัก30 ปีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นะมังคุด มาดูว่าดอกมังคุดเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้คือลูกมังคุดเนี่ยฮะ นะนี่คือลูกมังคุดเนี่ยนะครับ นะ ก็จะออกเดี๋ยวพาไปดูภายในทรงพุ่มนะครับส่วนใหญ่มังคุดถ้าดูข้างนอกเลยก็จะเห็นเป็นใบอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าในทรงพุ่มก็จะมีลูกอยู่นะฮะ อันนี้ลักษณะของดอกมังคุดนะฮะเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นมังคุดเนี่ยมีดอกเป็นยังไงนี่ฮะอันนี้คือ ดอกมังคุดนี่นะครับนะฮะ ก่อนที่จะบานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ฮะ นะครับเป็นอย่างนี้นี่คือดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือที่บานแล้วนะครับนะฮะนี่ ก่อนที่จะเป็นลูกนะครับ ดอกมังคุด นะครับนี่อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยฮะช่วงนี้กำลัง ออกกันนะครับก็มีทั้งออกเป็นลูกแล้วดอกกำลังบานนะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือดอกมังคุดนะครับเนี่ยเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะฮะวันนี้พามาดู นะฮะ ดอกมังคุด นะครับ อันนี้ดอกยังไม่บานนะครับนี่ฮะดอกตูม นะครับ ครับอันนี้ก็คือดอกมังคุดนะครับเนี่ยฮะก็จะมีลูกเล็กๆอยู่แล้วนะฮะเนี่ยฮะหลังจากดอกบานนะครับ นะครับ นี่คือดอกมังคุด นะครับก็จะมีหลายรุ่น
อันนี้คือลูก
นะฮะเนี่ยฮะลูกส่วนมันในก็คือจะมีหลายรุ่นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอก เต็มแล้วฮะมันมีลูกเล็กลูกใหญ่ นะครับนี่ฮะ นี่ลูกนี้ นี่ครับ แล้วก็มีลูกนี้ ฮะ เยอะเลยครับ ตอนนี้ก็คือเรียกว่ามี เยอะเลยนะครับ ภายในทรงพุ่มนะครับ ก็มีหลายหลายรุ่น นะครับนี่ฮะ นะครับ เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็ เนี่ยฮะ ช่วงออกต้นฤดูราคาดีนะครับ อันนี้ทางสวนก็ดูแลอย่างดี เดี๋ยวมาดูใต้ต้นแล้วงอนขึ้นนะฮะเนี่ยฮะ นะฮะลูก ก็จะเยอะอยู่นะครับ แต่จะอยู่ใต้ใบ
ดูแลดีนะฮะลูกค่อนข้างเกลี้ยงเก่านะครับ ลูกสวย นะฮะ ลูกค่อนข้างสวยนะครับ นะฮะ มังคุดลูกจะสวยทีเดียวนะครับ ถ้าต้นดูจะได้ราคาดีมาก
อันนี้ดกเลยฮะต้นนี้นะครับต้นนี้ดกมากเนี่ยฮะ มีเยอะเลยนะครับเนี่ยฮะ นะครับต้นนี้ดกทีเดียวนะครับเนี่ยฮะ โอ้เพื่อนๆครับอันนี้ลูกใหญ่เลยนะครับเนี่ยฮะ ก็คือจะมีหลายไซส์นี่ฮะลูกนี้ลูกใหญ่ทีเดียวนะฮะ ครับเดี๋ยวลองหยิบมาดูนะ นี่เพื่อนๆนี่ครับ ลูกสวยเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ใหญ่ทีเดียว นะครับ สวยงาม นั้นถ้าขายต้นเนี่ยก็คือต้นฤดูก็ราคาดีนะฮะนี่ฮะ ครับ แต่ถ้าเป็น อันนี้ก็คือลูกยังเล็กอยู่นี่นะ เพื่อนๆ นะฮะ นี่ลูกเล็กอยู่ ทั้งดอกมีทั้งลูกมันจะคละเคล้ากันไปมันมีหลายรุ่น จนไปเก็บจนถึงพฤษภามิถุนานั่นแหละฮะ คือถ้าออกดอก ชุดนี้ก็ประมาณพฤษภาเริ่มเก็บ นะครับ เมษาก็มีนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นี่ก็ พฤษภามิถุนานะครับ ดอกจะเป็นงี้เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการโม้จนชิน by ChinZaap พบกัน EP หน้าวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ